สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง สูตรหวย789คลิปนี้เป็นเลขวิ่งล่างนะครับให้ด้วยกัน2เลขนะครับ งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับของวันที่16พฤศจิกายนให้เลข1กับเลข4ผลวันที่16นะครับ วันที่1ออก458145เลขท้าย2ตัว37ล่างนะครับออกเลข3กับเลข7สูตรที่ให้ไว้นะครับเลข1กับเลข4ไม่มีนะครับสูตรหลุดนะครับงวดที่ผ่านมา ในงวดนี้ก็จะให้เป็นสูตรใหม่นะครับของวันที่1ธันวาคม คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆเลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ วิ่งล่าง2เลขนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลังเข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน7งวดติด สูตรที่เรานำมาใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่บวก0บวก7ก็จะได้2เลขนะครับ สูตรจะใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก2ตัว มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่16ตุลาคมนะครับ2568ใช้วันที่1ตุลาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก876 978เลขท้าย2ตัว77 9บวก9บวก9บวก7บวก7หลักไหนกันบ้างตามลูกศรเลยนะครับ รวมกันได้41นะครับก็ใช้เลข1หลักหน่วย นำ1ไปบวกกับเลขคงที่1บวก0คงที่ได้1ตัวแรกก็จะเป็นเลข1นะครับ แล้วก็1นะครับ ไปบวกกับ7คงที่ได้8ตัวที่2ก็เป็นเลข8 16ตุลาคมให้ไว้เป็น1กับ8ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก059 696เลขท้าย2ตัว61 10ล่างออกเลข6นะครับหน่วยล่างออกเลข1ตัวที่เข้ามาก็จะเป็นเลข1นะครับที่เข้า เลข1เข้ามาหลักหน่วยล่าง ต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ใช้วันที่16ตุลาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ059 696เลขท้าย2ตัว61 6บวก6บวก6บวก9บวก1 6บวก6 12 12บวก6ได้18 18บวก9 27 27บวก1 28ใช้เลข8 8บวกกับเลขคงที่8บวก0คงที่ได้8 8บวก7คงที่15นะครับก็ใช้เลข5นะครับหลักหน่วย1พฤศจิกายนนะครับได้เลข8กับเลข5ไปดูผลกัน รางวัลที่1ออก3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว8 7 10ล่างนะครับเลข8หน่วยล่างเลข7ขอเข้ามาเป็นเลข8นะครับ เลข8เข้าหลัก10ล่าง ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่16พฤศจิกายน ใช้วันที่1พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 3 4 5 8 9 8เลขท้าย2ตัว8 7 8บวก8บวก8บวก9บวก7 8บวก8เป็น16นะครับ16บวก8 24 24บวก9 33 33บวก7ได้40ก็ใช้เลข0นะครับ0บวก0คงที่ได้0 0บวก7คงที่ได้7 16พฤศจิกายนนะครับให้เป็นเลข0กับเลข7นะครับไปดูผลกัน รางวัลที่1ออก4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3 7 10ล่างเลข3หน่วยล่างเลข7นะครับก็เข้าเลข7มาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อไปเป็นสถิตินะครับ7งวดที่เข้ามา เข้าครบทั้ง2หลักนะครับ1งวด ก็คือรวดนี้มาเบิ้ลนะครับต้องเข้า2หลักอยู่แล้วนะครับ นอกนั้นก็สลับกันไปนะครับ10ล่างบ้างหน่วยล่างบ้างนะครับ เรามาหาวันที่1ธันวาคมกันเลยนะครับจากสูตรที่ให้ไปใช้ผลวันที่16พฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก4 5 8 1 4 5เลขท้าย2ตัว3 7 1บวก1บวก1บวก4บวก7 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก4ได้7 7บวก7เป็น14ใช้เลข4นะครับหลักหน่วยนำ4ไปบวกกับเลขคงที่4บวก0คงที่ได้4 4บวก7คงที่ได้11นะครับใช้เลข1ธันวาคมนะครับได้มาแล้วนะครับ2เลข สรุปนะครับ วิ่งล่างนะครับ2เลขนะครับงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2568 ได้เลข4กับเลข1นะครับก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่งวดหน้านะครับ สวัสดีครับ